ครับผม
สวัสดีครับ
พอดีครับ เมื่อนี้ก็ มาช่วยคุณพ่อนะครับ
จักเนี่ยหรอกจักมัน
เอาวัวขึ้นจากสระนะครับ เนื่องจากวัวนั้นตกสระนะครับ ไปดูครับว่า
ได้ล่ะ เนี่ย
ตกยังไงครับ
กินได้
ฮะ
ดึงเราจุ่มแล้วดึงวิธีใด
ไหนพ่อ
เอ้า มันคือมันตกแล้วเหรอ
โอ้นี่
ตรงนี้เนี่ย
เว้ย
ว่าจะไปเอิ้นเนี่ยเอิ้นพ้น
มันคือสิขึ้นบ่ได้ ตกซ้ำนี่ไหม
มันลมอ่ะ เขาดึงเขาดึง
ขาขาพันเชือกวะพ่อ
บ่ขาบ่พันดอกแต่ว่า
อ๋อติดโคลน
มันลมเลยแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเขาเฮ็ดแบบไหน เนี่ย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 เอาทั้ง ที่แรกมันก็โยกขึ้นท้องเชียร์เชียร์แต่ว่ามันมันนั่น
มันแห้งสิ
หมดแรงแล้ว
ขึ้นมาเขาขึ้นมา เบิ่ง โอ้ยโอ้ปลาไหลอ่ะ
อะไรสิ
เอามาซ่อนเนี่ยเนี่ยมาซ่อน มันมั่วเนี่ย สงการสงการเนี่ยคนมาลงสงการมาลงเอาไปต้มเบิดละ เอาดึงก็ติดนี่มามัดกัน
นี่ครับวิธีการเอาวัวขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะ ขึ้นได้หรือไม่นะครับ อ่ะ
มันแห้งดิ
ต่อไปเราก็ช่วยกันดึงนะครับ
มันแห้งบ่ล่ะจัดเลย
ไหน เขาจักมาไหมเนี่ย
มาตัวบอกมัน
มันมันติดติดโคลนใช่ไหม
ต้องหลายคนได้สัมภาษณ์กันซอยใจกัน
ติดโคลนนะครับ
ทักมาเร็วเร็ว
มันมันมีลูกลูกวะนี่พ่อ
นี่ลูก
อืมมีลูกสิ
มันรักลูก มันจะออกเยียนหา เย็นไหนเหรอ ใช่
เขานี่ละนี่
ดึงมาทั้งที่เสียง ดึงมาทั้งทั้งมันติดขึ้นทีไหมตั้งสิไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยก่อนนะครับผม ตั้งกล้องตรงนี้นะครับ อืม
โอ้ยเนาะตาดูตนเนี่ยเนาะ
อยากให้ดึงมาทางทั้งที่เสียง
เนี่ยต้องผูกเขาตัว
ดึงมาทางทั้งที่เสียง
มามาเข้ามามา เออผูกเขาบ่มีปัญหา ปึ๊บ
เอาดึงสิดึงดึงมาทั้งที่เสียง
ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่จัด
ตรงนั้นมันสิรุดปะ
ดึงดึงเบียมมาทั้งที่ไหมให้มันขึ้นมาซื้อนี่ไหม
นั่นละเนี่ยให้มันขึ้นมานี่ละ
ได้เด้อเดี๋ยวนะ
โอ้ทำนี่ก็ติดเนาะ
เออว่า
มันมีลูกเตีย
มันมีลูกตัวออกยันหาเนี่ย
โอ้
เอาดึงมาซื้อที่สิง ลองมั้ง
โอ้ยมัด
โอ้ ดูดูดู
มัดบ่ได้เนาะนี่บ่อยู่
มันไปชั่ว
มัดบ่อยู่เอาไหม จะไปเกี่ยวนั่นนั่น มัดธรรมดาเฮาน่ะมัดขอด
ดึงมั่งขาดเพราะมันขึ้นอยู่ได้
เออตาก็ดึงหางให้มันลุก
ถึงหางมันเลยจ้ะ
ตาถ่ายดึงหางเพราะแต่มันลุกได้มันก็ไปได้ เออ เออมัดธรรมดานั่นแหละยังบ่ ยังบ่รุด เออ ได้แล้วบัดนี้ไม่รุด
คนวันผู้หนึ่งเดียวเฮ็ดแนวกินสุด
งั้นคนเห็นเอากิน
ดีพอ
เออละลุกเร็วเร็วลุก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 
ฮึบ ลุก เออ
ลุก โอ้ยแสดงว่าดินไส้นี่จูบคัก
เออตัวป่ะ
จูบคักเอ้าหนึ่งสอง
อ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองฮึบ
มามามา
หนึ่งสอง
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไป
เอาดึงไป
บ่ไปยังบ่ไปยัง เดี๋ยวมันเข้ามือกัน
ไม่
จมน้ำไม่ไม่ไม่
แมน
เดี๋ยวได้เยอะ
มันขามันขึ้นได้แล้วเนี่ย
เออแต่ว่าขาขา
ถามกันได้ละ
แมน
ขึ้นได้เบิดแล้วว่ะ
ให้มันขึ้นบกนิดนึง
อ่ะเอาจังหน่อยพวง
เอาเลย
หนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสอง
เออโอเคโอเค
หนึ่งสอง เอาละเดี๋ยวมันปืนก่อน
มันเมื่อยอยู่
แม่นมันเมื่อยอยู่เดี๋ยวมันตั้งท่าของมัน
โอ้
เดี๋ยวมันตั้งท่าของมันเอง โอ
ผมขามันเก่
เอา
้ยเนาะ
งดิ
เอามันขึ้นบ่ล่ะ
โอเคเออ
ขึ้น นั่นน่ะ
ไม่
เฮ้ยขึ้นมา
มันไง
มาลูกมาเร็วขึ้นมา
ขึ้นมา
เสียกเนี่ยเหรอเสียกเนี่ยจับ
ขึ้นมาลูกเร็ว
มันขึ้นว่าเรียกว่า
ขึ้นมันพื้นแล้ว
อ่า
แค่นั้นเสียกเอาเสียกมาทั้งที่เสียง
เดี๋ยวมาขึ้นไปนะ
เออนั่น
นี่ครับ
แล้ว
ขึ้นไป
มันเป็นดินทรายนะครับ มันก็เลยดูด
โอ้ดินใต้ได้อยู่
ใช่มันดูดนี่แหละมันโดนเนาะ
เออ
มันก็มีแห้งขึ้นแล้ว
ดู
กัดหางมันตากัดปลายหางมัน
ฮะ
กัดปลายหาง
ใหญ่กัน
มีตำราเตี๋ย
มันเจ็บมองหันแล้วมองมองมันเจ็บสุดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าจะไปหักมันถ้าหักมันมันบ่งาม
เอาพ่อ
เอาดึงอีกไปอีกเลยพ่อจัด
ไหน
เอาเสียกใช้
ผมไปคล้องอีกเดี๋ยว
นี่มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะนี่
มันเนี่ยแหละ
เดี๋ยวมัน มันออกจากขี้ตมแล้วนี่แต่มันดีลุกได้แล้วนี่
มันสามารถลุกกันขึ้นลงได้ได้มันบ่
ตีมันกันนะตาตีขามันนะ
พ่อลอง
งั้นพอไหนมันเขามีแห้งก่อนมันเบิดแห้ง
ตีขามันนะ
เอาพ่อ
ขามัน
พ่อ
ตีขามัน
มันเบิดมันเบิดแห้งมัน พอได้มันเขามีแห้งก่อนเดี๋ยวมันลุกได้
เออทีนี้จังหวะน่ะ
ขามันจะไปตีอันมันเลย
เฮ้ยเป็นยังจะโมแมนเนาะเนี่ยมันออกจาก
<laughs> มันมันออกจากขี้ตมแล้วเนาะ
แมน
ตีขามันหลดตา
ผมว่าดึงอีกบ่
เอาดึงอีกรถดึงอีกรถ
เราดึงอะไรได้ล่ะ
ดึงดึงให้มันนั่นให้มัน
เออให้มันขึ้นดินแกนเนี่ย
อืม
อันนี้วัวนี้ก็กำลังจะคลอดลูกนะครับประมาณอีกห้าเดือนนะครับ
ไปวางมา มันขึ้นมันแล้วซะ ว่าอีโลมันน้ำหนักมันไหลตัว
โอ้ยมันมันตายเนาะ
เนี่ย
อึบ
ลงมา
อึบ
หนึ่งสอง
อึบ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อึบ เด็ด เหมือนเหมือน
หนึ่งสอง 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 หนึ่งสอง
โอเค
เอาพอไรอันนี้พอไรเดี๋ยวมันเศร้าไม่แห้งเนี่ยมันลุกกันเอง มันเมื่อย
ขามันละ
ขามันล่าเนาะ
แม่นเมื่อยมันน่ะเนี่ย
มันขาขาขามันก็จะดิ้นดิ
ตาหางมันนะพี่ ตันหางมันไหม ได้ปะ
มันเหยียบดินแก่นมาดิ
มันเป็นดินทรายนะครับมันก็เลยดูดนะครับ
ง่วงขึ้นรถอยู่พี่แต่ผมเด้อ
หัว เฮ้ย โอ้ย กีฬาหัวตัวสัน
เจอเซียนเซียนเอาวัวขึ้นครับของแท้กันนี่ ฮึบฮึบ
ทำทำ นั่นน่ะ
ไปดึงดึงเขามันขึ้นมา ดึง
อึบมาพี่
อ่า
หำ หำมาพี่ กีฬามานี่
โอ้ย
เอ้า
งัวเป็น
มันเมื่อยมันเมื่อย
น้ำหนักเป็นตันเนาะ
แต่ว่าขันมันขันมันมีแห้งมันขึ้นหมดเนาะ
มันขึ้นแล้วมันขึ้นได้อยู่
งานขึ้นได้ทำเนี่ย
โอ้ยแห้งกัน
ขึ้นได้เนี่ยทำเนี่ยเขาเอานี้จากมองนั่นแล้ว
เออเมียนอยู่
เอาขามันเหยียดออกลูกตา
เพราะไอ้ไอ้ไอ้ขาหน้าข้างมันเนี่ยเหมือนมันพับมันอะไรสักอย่างนี่อีกขาหนึ่งพ่อนี่นี่นี่ขานั่นน่ะ
ขาน่ะ
แม่นครับ นี่ขานี่เลย
เออดึงเหยียดออกก็ เฮ้ยเฮ้ย
บอกลูกอ่ะ
มันหมดแรงนะครับเนื่องจากว่า
มันเจ็บจริงเงาจะยืนยืนขึ้นไปให้อีกได้ปะ
ติด ติด โคลนตมตรงนี้นะมันเป็น
เออดึงขึ้นมา
ตา
ดินทรายมันดูด
เพราะว่าเดี๋ยวให้มันไปตีให้มันก็ลุกได้เด้
เออสามารถจะเห็นเมื่อยอยู่
แม่นมันเมื่อยมันไม่แห้ง
เด้
เฮ้ย
มันลูกเองตาเสื้อนี่เพียงแล้วนี่
ลุก ลุก ลุก
มันต้องมีแห้งก็คือ
เจ้ามีแห้งจะสิ
โทษโทษ
ลุกเร็ว
เฮ้ยเสียกได้จัก
ไป
โอ้ยดูจัก
ลูก
เสียกเสียกนะ
อ๋อเสียดู
เสียก
เสื้อเข้าที
เสียกที่ดึงเออมันจะของ
ดึงเชือกดู ตรง
เออ
เออ มาลุกเร็วเร็วเร็ว มันเมื่อย
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
บ่ได้มันเมื่อย
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
มันบ่มีแห้งเลยล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้มันยิงตะพุ่นแล้วเนาะ
อืม
มันจะขึ้นอยู่นี่
ติด
เออมันติดขึ้น
ตัวมันโดด
ติดนานไหมพ่อ
นั่นน่ะตะเคียงพุ่นอ่ะ
โอ้
โอ้ยพอมันเบิดแห้งแล้วแม่
ติดตั้งแต่เที่ยงนะครับตอนนี้ก็ประมาณ
เดี๋ยวมันก็โยกมันโยกขึ้นสองเทียเทียอยู่
เท่าไหร่
หกโมงยี่สิบ
แต่ว่ามันจูบอ่ะ
หกโมงยี่สิบครับหกโมงเย็นนะครับหกโมงยี่สิบโอ้ตั้งแต่เที่ยงนะครับนี่
ว่า จะม่วงแล้วแม่
เออบางมัน
ดีตอนบ่ตายไหม
เจ้าของเพิ่งมาดูนะครับ
มันดิ้นน่ะแต่เลยว่าห่วยไปหาจากกันหน้าวามอยู่ว่าพอดีบุกไปปากประตูพอดี
ดีตอนบ่ตายไหม
ดีที่แบบ ไม่ลงไปลึกมากนะครับ
แล้วสิดึงไปเลย
อ่าอ่า
ได้เชื่อเลย
ฮึบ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 
คือมันบ่ยอมบุกเพราะว่ามันนั่นถ้าเป็นคนก็ติดเตียงมันเมื่อย
อ่ะ
เออแมน
เมื่อยทางเดียว
แมนถูกต้อง
เฮ้ยดึงไปถึงมาแจ๊ะ
เอามาไว้แก่ๆกันเลยพ่อ
เออมันอยู่
เดี๋ยวมันลุกเองเนี่ย
เนี่ยแค่นี้มันจะลุกแล้วนี่เพียงแต่ว่ามันเหนื่อย
แมน เออว่าจะถึงเสื้อนั้นไปบ่ให้มันบ่ให้มัน
ซึ่งเสียว่าให้อัน
อ่าอย่าให้มันลงมานี่
จะให้ปากมันลงไปจุ่มน้ำ
แมน แมน
เอาดึงขึ้นไป ข้างไว้หมุนบลูก็สร้างมันแล้วดึง
นี่แล้วนี่เขาที่ใครว่าเอาไอ้นี่ละ
ดึงไหม นะ
เดี๋ยวมันก็ลุกเองมันก็เมื่อยอ่ะ
บ่ฮะ
แม่นหัวเศร้าเมื่อยนี่แล้วเนี่ย
บอกแต่ว่าเอาอัน ดึงกันมาผ่อนนี่เนี่ย
เออแม่นอยู่ เอาไม้ออกนี่จัด
อยู่นี่มันบ่มีขี้ตมแล้วอยู่นี่
มามาผู้สุระ ตาดึงหางมันนั่น
มันลุกมันลุกกับยามันเดียวให้มันเข้าดึงขึ้นไปหาแสงแล้ว
อ่ะ ตาดึงหางมา
นั่นเด้อ
คือมันอยู่ทานี่จะโดนแล้วนะ
อืม
เนาะตั้งแต่เที่ยงเนาะ
นี่
ห้าหก
เที่ยงวะเนาะ
ห้าหกชั่วโมงอ่ะ
แม่น
สี่ชั่วโมงอ่ะ
ตาที่แบบดึงวันขึ้นมาไหมครับดึงวันขึ้นมาพี่เออดึงหางวันเลย
เราบ่ไหวดอก
วะจะไปเออ
ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาจะพาตาขึ้นมาตั้งแต่ไหนเดี๋ยวผมดึงหางมาเลย
อืม อืม
หางมันวันมาเลย
โอเคครับเดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ
เอาแม่นมาข้างไว้ที่เสียงเฮาเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมาได้หอบพูดแล้วไม่หาเนี่ยมันไม่หนีมันแต่ขึ้นได้ครับ
แม่นขึ้นอยู่นี่ก็ได้แล้ว
เอา เอาคุณสุรามา
เดี๋ยว หนึ่งสอง อึบ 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 โอ้แห้งบ่ถึงดอก
โอ้ยเขียน
แห้งบ่ถึง
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวมันลุกได้อยู่นี่เสื้อนี่เปียงมันเศร้ามีแห้งกันเสีย เดี๋ยวลุกได้
เอามันดึงขึ้นมา
มันบ่สิบคนมันยังดึงง่วงไปตันเนาะ
เดี๋ยวมันก็ลุกตา
แม่น แล้วมันลุกของมันเอง เขาจะเอาออกจากหัน
มันเหนื่อยเฉย
เออ
เป็นตะลุกแผลเนี่ยมันล่าเนาะ
มันเมื่อย
เมื่อยแล้วเนาะมัน
มันเมื่อยจากหัน
หกชั่วโมงแล้วเนาะ
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับ
พาดต้นขึ้นมานี่ใครแม่เนาะ
โอ้ดึงง่ายอยู่หรอกครับสิบกว่าคน แต่นี่ดึงง่วงขึ้นได้
ว่าตาว่าตาดังมันบดจุ่มน้ำ
แม่น
แม่นี่อันดังจุ่มน้ำ
ที่เขาปลูกนี่ไว้ตา มากินหนูไง เจะไปทับดังมันตา ไปทับดังมันมากินหรอก กำลังมากิน
ลูกตั้งตั้งเราก็ได้เดี๋ยวขาเนี่ยบ่ล่ะ
มันเมื่อยมันเมื่อยอยู่
ช่วงแห้งกัน
เต้าไม่แห้งแล้วเตือ
ดึงหางสองมาดึงมีสองเพียง
มามาดึงทางหางน้ำ
อันดึงหางหางขึ้นนี่
พอจักดึงมันไปคู่สุรามาดึงหางไหม
ดึงหางเบิดไปที
ผมไม่กล้าดึงหางผมดึงอันนี้เลย
โอ้ยไม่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 ทำอะไรหรอกมามา
นะ
ว่าแห้งมาถึง
อ่ะ โอเคอ่ะคลิปนี้แค่นี้นะครับผม
อ๋อต้องไปผูกพ่อพ่อจักว่าต้องไปผูกดึง
เอาเป็นว่า
บ่ต้อง
มาดึงเลย
นะช่วยวัวขึ้นจากสระน้ำได้แน่นอนครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีแรงครับผมสวัสดีครับ